สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับนำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจวดพี่น้องวันนี้มาจวดกับคูโบต้าครับผม KX 033ครับผม นะฮะ จิ๋วแต่แจ๋วฮะ นี่ตอนนี้ขึ้นไปแล้วประมาณ10บุ้งกีแต่ยังไม่เห็นดินโผล่กระบะดำเลย <laughs> ไม่เห็นหินโผล่เลยครับ วิ่งงานทอยหินใหญ่ครับ เอาไปเทที่ฝายน้ำล้น นะ อยู่กับเจ้า ตัวเล็กครับวันนี้ มาใช้เดียวครับใช้เดียว เมื่อกี้กำลังจะถ่ายคลิปพี่วุฒิโทรมาพอดี เป็นไงแจ๋วไหมพี่น้องแจ๋วไหม ผ่านไป15บุ้งกีครับ <laughs> โอ้เสียงเครื่องเงียบมากเลย นี่แหละเป็นรถที่ผมใฝ่ฝันเลยผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้มากเลยห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีรัมย์เกียรติเจริญทรัพย์อนันต์ ผมอยากได้มากเลยเนี่ย ราคาเป็นล้านนะครับนี่วิ่งอยู่2คันครับนี่ มีแคนเตอร์คันหนึ่งแคนเตอร์หรืออีซูไม่รู้ หัวน่าจะคล้ายๆ แคนเตอร์นะ แต่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ ข่อยบ่ฮู้ แต่ฟังเสียงเครื่องนี่เสียงเครื่องอีซูซุชัดๆเลย นี่ครับวิ่งกันอยู่2คันนะ ลมดูดดีมากเลยฟีดฟีด <laughs> วันนี้2คันนี่น่าจะเสร็จนะครับตัก โอ้แจ๋วเลยพี่น้องถ้ามีอย่างนี้สักคันนะเอาไป รับเหมาขุดลอกวางท่อนะครับ หากินได้สบายสบาย แกระวังมากเลยเพราะว่ากลัวหินหล่นใส่สีรถครับ แกก็กลัวว่า เราจะว่าแกละมั้ง <laughs> ก็มันเป็นเรื่องธรรมดามันก็ต้องมีหล่นมั่งนะครับกระแทกมั่ง ผมไม่ว่าหรอก จัดไปเลยครับลุง ผมไม่เห็นหน้าคนขับเรียกลุงเลย <laughs> คนขับไม่รู้ว่าหนุ่มหรือแก่ โอ้น่าจะมีอายุครับน่าจะมีอายุ โอ้แจ๋วเลยอยากขับอ่ะ เห็นแล้วอยากขับเลยอ่ะดูมันนิ่มมาก ผ่านไป20 <laughs> 20ตักไปแล้ว เอา พี่บีบแต่ตอนไหนผมก็ออกตอนนั้นแหละ เพราะมันไม่เต็มง่าย เอาทั้งใดลูกพี่ เอาทั้งคุณบ่ เว้ยบ่หอนง่ายดอกครับกลับบ้านใหญ่เนาะ นี่ไปตักฝั่งนู้นครับทีนี้ อีส้มเจออีส้มครับโอ้นี่เปลือยเครื่องเลย โอ้เครื่องเงียบมาก นี่ให้ไปดูเครื่องใกล้ๆเลย เสียงเครื่องเบามากเลยครับนี่ เปลือยเลยเพราะว่าจะได้ระบายอากาศระบายความร้อนออก ไม่งั้นก็มันก็จะร้อนนะครับ วับ <laughs> ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม ผมก็นึกว่าเต็มแล้วเหมือนกัน <laughs> เหลืออีกเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ว่าเหลือเยอะขนาดไหน โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับใกล้แล้ว แล้วเลย โอเค อึ๊บ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้ยาวมากนะครับสั้นๆหรือจะพา วิ่งดูเส้นทางเข้าไปข้างในก็ได้นะ วันนี้ฉายเดียว ค่อยเจอกัน กับทีมงานพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้วิ่งที่นี่ไปก่อน สินด่วนก็เข้ามาหาทีมงานครับ พี่วุฒิ เดี๋ยวรอสัญญาณอย่างเดียว ตักเข้าไปลูกพี่ อ๋อได้สัญญาณออกแล้วไปครับพี่น้อง ระยะทางวิ่งเข้าไปก็ ประมาณกิโลหนึ่งครับ ทางนี้ไปไหนผมก็ไม่รู้หรอก แต่เขาบอกว่าทางนี้มาทางบ้านสับปะเลอ ไม่รู้บ้านสับปะเลออยู่ตรงไหน ก็ไปโนนเจริญได้ครับทางนี้ไปโนนเจริญไปหินลาดได้เหมือนกันหมด แต่ไม่รู้ไปยังไงนะ ไม่เคยไป ดูทางเลย ยากยาก เส้นทาง กว่าจะถึงฝั่งฝันนี่ มันไม่ใช่ง่ายนะ <laughs> เส้นทางมันต้องมีอุปสรรคแบบนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์หรือทางเส้นทางชีวิตคนเราเนาะ คนเรานี่กว่าจะถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองนี่ก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนกันแหละ เหมือนกับทางรถยนต์นี่แหละเนาะก็มีหลุมมีบ่อ ขรุขระ ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราทำเพื่อให้ได้สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราอยากจะได้มาเป็นของตัวเอง ก็ต้องดิ้นรนกันไปนะครับ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่ดูคลิปแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็กดกระดิ่งซะนะ มันจะได้เป็นสัญญาณเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มันๆกับเขามั่งนะครับ พี่น้องครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับคูโบต้า KX 033 นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เมื่อกี้ตักไป 28 ตัก <laughs> 28 ตัก แกคงเหนื่อยตัก แกก็เลยพอหยุดตักแล้ว เอาบีบแตรให้ผมออกมาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ้ย เอางี้ดีกว่า ยังไม่หยุด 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 เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันดีกว่า เดี๋ยวผมย้ายพี่ๆน้อง FC เห็นที่เทด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปรอบนึงแล้ว ไปถ่ายแมคโครเฉยๆ ไปรอแมคโคร แต่พอแมคโครมาผมก็เลยออกมานี่ เดี๋ยวจะใกล้จะถึงแล้วครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ ยกดำเทแล้ว ต้องเบาๆครับ ไม่ไหว หินนะครับ หิน หินใหญ่ หินใหญ่ อันตรายครับ เราจะไปยกดำพรวดพราดพรวดพราดเลยไม่ได้ นี่ก็ฝายใหญ่มากครับตรงนี้ ทำฝายใหญ่มากเลย สำหรับคลิปนี้ก็บายบายเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม